เดี๋ยวเรานะครับมาขอเซียมซีนะครับเลขเสี่ยงทายนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้แล้วกันนะครับ นะ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ตัวที่สองนะครับคือเมื่อกี้เราได้เซียมซีอะไรนะที่อันนั้นมันเป็น หรืออะไรอะครับเมื่อกี้เนี่ยได้ดูกันไหมครับ หรืออะไร อ๋อ ใช่ไหมครับเนี่ยเอาจริงๆตรงกันเลยกันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นก็มีโอกาสที่จะมานะครับของงวดวันที่30นี้นะใครแชร์ขอให้รวยนะครับใครแชร์ขอให้ถูกหวยใครแชร์ขอให้ปลดหนี้นะครับผมบอกแค่นี้แหละนะครับ